TrueSphere สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรุณวรรณ ช่างปรุง ตำแหน่ง Business Consultant ประจำสาขา TrueSphere Future Park Rangsit ขออนุญาตนำส่ง Live Demo ในหัวข้อเรื่อง นำเสนอจุดเด่นของ iPhone สิบสอง Series ให้เห็นประโยชน์และเห็นภาพอย่างชัดเจน ส่งรอบประจำวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม TrueSphere สวัสดีค่ะ ดิฉันซาเฟียบูยินดีให้บริการค่ะ วันนี้ซาเฟียบูขออนุญาตรบกวนเวลาของคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายสักครู่นะคะ เพื่อที่จะนำเสนอจุดเด่นของ iPhone สิบสอง Series เพื่อที่จะช่วยในการตัดสินใจในการเลือกซื้อมากยิ่งขึ้นค่ะ ขออนุญาตนะคะ และนี่ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะดีไซน์ของตัวเครื่องของ iPhone สิบสอง Series นะคะ เป็นไงกันบ้างล่ะคะ สวยถูกใจคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายไหมคะ สำหรับ iPhone สิบสอง mini นะคะ จะเป็นจอภาพ Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ ค่ะ ขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ ห้าจุดสี่ นิ้วค่ะ และ iPhone สิบสอง ค่ะ จอภาพจะเป็น Super Retina ขนาดของหน้าจอจะอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ ถัดมาค่ะ จะเป็นในส่วนของ iPhone สิบสอง Pro นะคะ ขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ และเป็นหน้าจอแบบ Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ ค่ะ และในส่วนของ iPhone สิบสอง Pro Max ค่ะ จอภาพจะเป็นแบบ Super Retina ค่ะ เอ็กซ์ ดี อาร์ นะคะ ขนาดของหน้าจอจะอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วค่ะ ซึ่งจะทำให้คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนั้น สามารถที่จะรับชมภาพยนตร์ผ่าน YouTube หรือ Netflix ได้อย่างเต็มตามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และ iPhone สิบสอง Series นะคะ มาพร้อมกับระดับความเร็วของ ห้าจี ค่ะ ซึ่งจะทำให้คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนั้นสามารถใช้งาน ห้าจี ได้ทุกที่และทุกเวลาค่ะ นอกจากนั้นยังไม่พอนะคะ iPhone สิบสอง Series ค่ะ มาพร้อมกับชิปประมวลผลที่เร็วที่สุดในสมาร์ทโฟนตอนนี้ก็ว่าได้นะคะ อย่าง เอ สิบสี่ Bionic ค่ะ มาพร้อมด้วย Ceramic Shield นะคะ ซึ่งจะเห็นได้ชัดว่าเป็นกระจกที่มีความทนทานและแข็งแกร่งมากขึ้นถึง สี่ เท่านะคะ และถัดมาค่ะ ในส่วนของ iPhone สิบสอง Series นะคะ ยังมาพร้อมทั้งกล้อง Wide และก็ Ultra Wide นะคะ ต่างก็มีโหมดกลางคืนที่ทำให้คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ สามารถที่จะถ่ายภาพ เอ่อ ได้อย่างชัดเจน มีสีสันและรายละเอียดนะคะ ที่ดีมากยิ่งขึ้น การถ่ายครั้งนี้นะคะ จะดีกว่าครั้งไหนๆแน่นอนค่ะ และถัดมานะคะยังมีอีกทั้งยังมีในส่วนของ LiDAR Scanner นะคะ ที่จะทำให้การถ่ายภาพของคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนั้น สามารถที่จะโฟกัสรูปภาพต่างๆนะคะ ได้คมชัดมากยิ่งขึ้นอีกด้วยล่ะค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นข้อมูลเพียงส่วนหนึ่งของ iPhone สิบสอง Series เท่านั้นค่ะ หากคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ ต้องการที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ซาเฟียบูหรือว่าซาเฟียท่านอื่นๆได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะซาเฟียบูขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ